สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี จ้ะสบายดีตอนเช้าๆเนาะอากาศหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเอกะ มาวัดต่างหลังเนาะพี่น้องบ้านบ่าวน้อยเนาะสีเพิ่นว่า บ่าวเอแชทหาเพิ่นมื้อเช้านี่เพิ่นว่า เช้าไข้แล้วว่าเพิ่นไข้เนาะบ่าวน้อยก็เลยว่านะเช้าแล้วเพิ่นว่ากำลังสิลงไถนาพอดีว่าบ่าวเอก็ว่างๆเด้บ่าวเอก็แล้วหน้าหน้าเลยพี่น้องบ่าวเอบ้านเนาะเนาะแล้วบ้านนี่ก็เลยว่าอืม ถือโอกาสว่าไปซอยบ่าวน้อยเนาะเพิ่นไถนาเพิ่นสิมาไถเพิ่นซอยเพิ่นพี่น้อง หากะสิข้ามขัวกำลังสิข้ามขัวพี่น้องเอ้ย เออกำลังสิข้ามเรือว่าไปกำลังสิข้ามขัวเพราะว่ากำลังสิข้ามเรือเนาะ เด้พี่น้อง ขาเนาะทางนั้นเป็นบ้านบ่าวน้อยพี่น้องข้ามเรือเนาะอีกประมาณ สี่ห้าวันก็แล้วพี่น้องเอ้ยขัว หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยลมอยู่แคมป์ท่าลมแรงแรง บ่า บักกะว่าสิได้ขัวแล้วบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยได้ข้ามเรือเอา อืม นี่พี่น้อง ฮอดแล้วเนาะ ไผอันนี้มันลำแท้
ว้ากูโอบกระแปะไปชื่อว่าดำ
<laughs> หน้าขาวเด้อ หน้า
สบายดีพี่น้อง
หน้าขาวคอแหล่ดีว่ะ
กูดีกันแน่น
สิพาไปไสบัดนี้
ฮะ
สิพาไปไสบัดนี้
ไปไถนา
ไถนาเอา เฮ็ดเฮ็ดไถนาก็เป็นปานนั้นผู้สาวยังบ่มักเนาะ
อืมตัวหาคือสิไถมื้อนี้
ไปลงน้ำน้ำ
ไป
มาก่อน
<coughs> เอาหมวกตะแกดมาใส่
ไถหมวกตะแก หมวกได้ดีบ่
บ่คือกัน
เอาใส่อีหยัง
ใส่อิหยังมันแดดเลยนะ
หมวกไอรอนมาได้เนาะ บ้านเอาบ่
ปาน
บ้านในลำ
แล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
ก็มันเคยเห็นหน้าแสง
อืมไถสามมื้อแล้ว คุ้มได้จากแล้ว
ปะโธ่
เห็นว่ามื้อหน้า มึงมาเมึงไปเฮือนไอรอนฮะกูได้มาฮะ คุ้มจากแล้วนะ
ตอนมือได้ปะ
เอาพวกเขามาขางัวหั่นเด้
โอ้ ข้าวเดียวเนาะ
กูคุ้ม อืมบ่ยากนะ
เฮ็ดหน้าสบายอีมึงอีก
<laughs> ไถไถตอนแลง ออกไปขะตอนเช้า ยังยังยัง
หากูกิน
ใส่อีสังให้กับมันได้ฮ้อนแต่ก็หนาวเป็นหนักบ้าโธ่ แม่นบ่เด้นี่
ฮะ
เฮ็ดอิหยังแนวนี่ <laughs> คือลิ้นปูปลานี่
มันห่างวะ
เออ มาตัวนั้นคือที่แท้
ตัวนั้นเสียตะกะ
ๆว้า
ห่าง
บรรยาบรรยากาศดีเนาะ
เนาะ
ใช้ในไถนาฮะ
นี่ดิไอ้นะ
โอ้ ปลาโธ่
ไปไหน
นี่นะแข็งบ่แข็ง ฮักกะไทยมื้อนี้บ่ ไทยไทยตัวน่ะ บ่
บ่ ขายได้หลายมื้อเลยหน้ามึงซ้ำนี่อยู่ความหลาย
ปลา โอ้ให้ใหญ่กว่านี้อีก หักซี่หาให้
หลายกว่านี้
โอ้ยบ่บ่บ่หลายดอก หาให้ อ่าโธ่ ไผ่ เป็นผู้สาวน้อยบ่ต้องมาเด้อให้ ให้หน้าใหญ่เป็นใหญ่ ไถไถสามมื้อบ่แล้วดอกให้หนึ่งนี่
แล้ว
ป้าโธ่พี่น้อง
แต่ว่าเขามึงใหญ่กว่านี้
ขย้อนสิไปลำเอา
ไอ้หน้ามึงใหญ่กว่านี้เหรอปะ
ไงดอกหักมันยาวซื่อมันหักสามสี่ให้น้อยเดียว
มีแต่หนามเฮ้ย
แม่นบ่ ใส่เกือบบก
โอ้ใส่เกือบโปกไทยนะ
เอาใส่เกือบกันปิงฮะ
ขายอยู่ผมจักหน่อยจะมาเปลี่ยนกัน
โอเคโอเค จะเป็นไทยใหญ่พี่น้องเลย โอ้ยฮักกะแล้วหมู่บ้านนี่เนาะก็เลยมาซอยบ่าวน้อยเลย เป็น หน้าเพิ่นทันเลย ที่บ้านแล้วคือกันเลยพี่น้อง ว้าโธ่ ให้หน้าบ่าวน้อยพี่น้อง มันจะเกินหนะให้ของใหญ่นึง <laughs> สู้ๆ
เอาดีๆได้ พี่น้องเอ้ย บ่าวเอเพิ่นมาไถนาซอยมันเพิ่นบ่มีเวียก เอ้าสิเฮ็ดจั่งใดน้อ เอ้า เอ้า อยากมาเล่นนำ อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ด นาแซงก็แล้วแหล้วเนาะเพิ่นไถสามมื้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลยมาเล่นนำ ให้งานเพิ่นซะ ไถนา บรรยากาศดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ร้อนปานใดเนาะลมหนาวมาแล้ว สบแตกเบิดพี่น้องเอ้ย น้อง โอ้กบกบเฮ้ยกบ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  เฮ้ยกบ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 นี่นี่นี่
เอ้
กบหรือเขียดเว้ย นี่ดิ
เว้ย
เฮ้ยเด้งเด้งเด้ง
มาเด้อว่าตัวใหญ่
นี่เอ โอ้เหยียบขาโอยมันแหละ
<laughs> ปล่อยซะ
ปล่อยแค่มันอันนี้
ตายเลย
ใช่ มาสิไทยเปลี่ยน อย่าแต่ส่งผมตกเนาะ
พวกตา
พอตัดแล้ว
ไป แจกกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบาหน่อยปล่อยเออ โอ้ไทยไว้เตะ จะไม่โดดแนวอะไรก็บ่เข้าใจหรอกเว้ย
ไอ้คือกัน
<laughs> โหดแข้งพี่น้องเอ้ยหน้าเบาหน่อย แข้งมันแข็งแต่เพิ่นบ่ได้บ่มน้ำไว้เนาะแต่ก็มาไถก็ รถไถต่างกันเนาะ บ่เอรถ บ้างเนาะไฟของเพิ่นเอาดึงขึ้นเนาะต่างกันบ่เข้าใจระบบมาเฮ็ดจังได มือแค่นี้มื้อนี้มันบ่แดดพี่น้องแล้วก็ลมแน่เนาะอากาศยังเย็นๆแต่ก็ สบายมื้อนี้ โอ้ เอาล่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่าวเอกอะแล้วเนาะ คือว่ามาไทยซอยให้นี่ เสร็จเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย บางนี้มันเบียดเด้อบางนี้นี่เบียดคือกระปอมนี่
แก้ตายไป
วิคลิปแล้วบัด
ข่าวพิษข่าวดีสถานกินข้าวก่อน
เดี๋ยวแล้วแล้วพอแล้ว อ่ายังยังให้นี่ หนึ่งสองสามให้เนาะ
นี่ยังสิขาดอยู่เด้
ยังสามให้เนาะ ยังสามให้
แล้วนี่ก็ยังซ้ำให้ แล้วให้นี่ก็พ่อให้นี่ก็ป้าไม่ลำ
แม่เนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ป้าเอสิขอจบไปคลิปเสียงสนิทเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแล้วก็เบิ่งโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนบ่าวเอพี่น้อง
เออฝากให้เด้อเป็นกำลังใจบ่าวเอนี่เด้อ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเคยมาบ้าง ถ้าคลิปนี้ฮอดอืม หนึ่งหมื่นวิวเนาะกับ
โอ
กับพันไลค์บ่าวเอสิมาไทยผู้เดียวนี่
้ <laughs>
<laughs> เอาอีนี้พี่น้องบ่าวเอบอกอีนี้ฮอดหนึ่งหมื่นวิมึงหนึ่งหมื่นวิวเนาะกับหนึ่งพันไลค์
อันนี้บ่
สิมาไทยผู้เดียว ทางล่างนี่พี่น้อง
ฝากในเด้อพี่น้อง เอาหาร้อยก็พอเป็นยัง หาร้อยไลค์ก็พอเป็นยัง
ว้าย ห้าร้อยไลค์บ่โอเคห้าร้อยไลค์ใช่ไหมหนึ่งหมื่นวิวเนาะ
เออ
นี่หน้าตัวนี้สองให้เนาะ
<laughs> อ่า
ไม่สิมาเฮ็ดให้ใจการมาเดียวโลดมื้ออื่นเช้า
มื้อเช้าบ่
เออ
โอ้ฝากลงไว้ไว้ในไลฟ์ก็จังสิเบิ่ง
ตื่นขึ้นมา เออ <laughs> ตื่นขึ้นมาฮอดหนึ่งหมื่นนี่ จับรถมาเลยโลด
คันบ่ฮอดเด้
คันบ่ฮอดบ่มาเด้อเฮ้ย
<laughs>
ไป จบคลิปแล้วบัดนี้ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ขาดอีกเลย <coughs> บ๊ายบาย
เออ